สั่ง
หนูอะเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าเลย จนมาเจอเอแคลร์
เอแค
เอแคร์นี่เราควรจะให้เขาคบต่อไหม
เดี๋ยวพิจารณาคะแนนตกไปอีกแล้วนะ
เออ
เอแคร์ลากดึกกินเหล้า
คือเป็นอย่างนี้ค่ะ พอนัทเริ่มโตแล้วทำงานกับแก๊งฮิวหวีเนาะเพื่อนๆก็จะคอยแซวว่าแบบไม่ดื่มหรอไม่ดื่มหนูก็ไม่ดื่มมาหลายปีมากเลยนะรู้จักพวกมันก็ไม่ดื่ม เรารู้สึกว่าเฮ้ยจะ 30 แล้ว การกินเหล้าเนี่ยคือหนูมองว่าการกินเหล้าเนี่ยเป็นเรื่องผิดเพราะที่บ้านจะสอนแบบนั้นเลย จนเราแบบเพื่อนเรามันก็ประสบความสำเร็จ มันก็โตมันก็เป็นคนดีได้นะ เห็นมันกินเหล้าเลยลองกินบ้าง หนูก็เริ่มสนุก joy ใจแตกตอนแก่แห้งแบบใจแตกตอนแก่จริงนะหนูแบบน็อกอ้วกแฮงอะไรแบบ
อู้ไป
หมดเลยในระยะเวลา 2 ปีที่หนูดื่มอะค่ะ
เออ
คือดื่มหนักดื่มแรงมาก
เออ
จนตอนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะหนูเป็นคนชอบทำงานพี่กิ๊กแบบชอบวิ่งงานทำงาน เช้าวันนั้นหนูทำไม่ได้ คือทั้งกองรอหนูคนเดียวหนูนั่งเป็นหมาทำหมันมาเลยคือหนูแบบแล้วคือจนผู้ช่วยหนูก็แบบพี่นัทมันหนูว่ามันเกิน limit ละมันเสียการเสียงานนะ ตอนเนี้ยคนเป็น10กว่าชีวิตอะรอพี่คนเดียว หนูเลยคุยกับตัวเองแล้วว่า ถ้ากินแล้วมันเสียงานอะต้องเลิกกินแล้วก็เลยคุยกับตัวเองว่างั้นฉันจะเลิกดื่ม และยิ่งตอนเนี้ยค่ะคือแฟนกับนัทพยายามใส่ใจสุขภาพเยอะมาก ก็เลยรู้ว่าการดื่มเนี่ยมันทำร้ายตัวเองนะ ในหลาย ๆ มิติก็เลยตอนเนี้ย6 เดือนแล้ว ก็ยังไม่คิดถึงมันเลย